วันนี้อาจารย์จะมาสอน วงจรเรียงกระแสแบบ Half Wave นะครับ หน้าตาของวงจรก็คือ บริเวณนี้ Half Wave เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกคือเราจะต้องหาแรงจ่ายก่อน แรงจ่ายตัวนี้ เราจะเปลี่ยนนะครับเป็นแบบ สายเวฟ อย่างนี้เลย อุปกรณ์ต่อมาคือหม้อแปลง ต้องเข้าไปในหมวดของ Inductor แล้วก็ หา Transformer นะครับ แบบ Half จะเป็นแบบหม้อแปลงธรรมดา อันนี้ มี Center Tap อันนี้ธรรมดา อันนี้ Center Tap ใช้แบบธรรมดา แล้วก็ต่อมาคือไดโอดครับ แล้วก็ โหลด R resistor เอาแบบ อะไรก็ได้นะครับมาสักอย่างหนึ่งหรือจะเอาแบบ generic ก็ได้ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยกล่าว แล้วก็มาลากเส้นนะครับ ทีนี้ จะขอปรับแต่งวงจรสักนิดหนึ่งนะครับ กลับมากันต่อนะครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ได้มีการปรับหน้าตาให้มันดูสวยขึ้นนะครับ โดยการ แต่ง ทั้งค่าและก็จัดตำแหน่งแรงดันนะครับ อาจารย์ใช้ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ หม้อแปลงก็ ไม่ได้ปรับอะไร อ๋อ ปรับตรงนี้ ปรับเป็นมิลลิ อันนี้ 1K C เนี่ยจะทำการ vary ค่านะครับ ตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 100 เลยก็ได้ 1 50 แล้วก็ 100 ตอนนี้เอา 50 ก่อน อันนี้ลองรันดูนะครับ สีเหลืองนี่คือ ไฟเข้า เส้นสีฟ้าก็คือที่ผ่าน วงจรเรียงกระแสเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่า เราไม่ใส่ค่า C นะครับ ไม่ใส่ค่า C หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ พอมีการใส่ค่า C ไป ยอดพีคตรงนี้จะมีการเก็บประจุ แล้วก็จะมีการค่อยๆคลายประจุลงมา ค่อยๆคลายลงมา ตามค่าความจุของ C นะครับ สมมติว่าเราลองรันอีกทีหนึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ บริเวณนี้จะมีการเก็บแล้วก็ค่อยๆคลายออกมานะครับ ถ้ามีค่า C มากเพียงพอ มันก็จะเข้าใกล้สัญญาณ DC เพิ่มนิดหนึ่งครับ เข้า System ตรงนี้ แล้วก็ Set Animation เอาสักความเร็ว 10 จะดูทิศทางการไหลของกระแสนะครับ หน้าจอจะเป็นยังไง จะเห็นว่าจะมีลูกศร อันนี้ก็ลูกศรทิศทางการไหลของกระแสครับ ก็จะสอดคล้องกับเส้นบนสโคปด้วย เราลองรันแล้วก็ vary ค่าดูนะครับ ถ้าสมมติว่านี้เป็นสัก 1จะเห็นว่าตรงนี้มีการเก็บแล้วก็คายในระยะเวลาสั้นๆ ถ้าเป็นสัก 100 ก็จะมีการเก็บเพิ่มขึ้น 50 นี้ก็จะมี slope มากกว่านี้ ให้ระวังนะครับ อย่าใส่ค่ามาก ถ้าใส่มากมันจะ error อันนี้เกือบเป็นเส้นตรงเลย อันนี้ 220 โวลต์ C แล้วก็เลือกสัก 300 โวลต์ 310 โวลต์ ส่วนค่าเราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนเองได้ อันนี้กำลังสวยครับ ก็ขอจบใบงานเกี่ยวกับ Half Wave เพียงแค่นี้นะครับ